นะคะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้มาป้อนออเดอร์กราบขอบพระคุณแม่พรนะคะแม่จ๋าขอบคุณครับยัง
ครับ สองตะกร้าครับ
ขอบคุณครับ คนละสิบสอง
สี่ครับ หกครับ
ไม่ใช่หมดเลยเหรอ
แปดครับ สิบครับ สิบสองตะกร้าฝั่งนี้โอเคแล้วครับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆค่ะเทเททางนี้ให้หมดลูก
ไป เทเทฝั่งนี้หมด อีกสิบสองตะกร้า
ทั้งหมดยี่สิบสี่ตะกร้านะคะ แม่จ๋านะคะ คนละสิบสองตะกร้ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ ขอบคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ธุรกิจการงานนะคะ
ใช่ไหม
เจริญก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ
ครับ
คุณแม่จ๋าเหลือกินพี่ท็อปเก็บแตงโมด้วยลูก
เอาไปเก็บแตงโมไป มันแตงโมเท่านั้น
แตงโมหล่น
พี่ก่อน
ไปใส่ตะกร้า
ไม่ให้น้องนุ่นกินด้วยเหรอ
น้องนุ่นด้วย ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณที่เมตตาน้องช้างนะคะ ของเรานะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เออ
เดินทางไปทางไหนก็ขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ คุณแม่จ๋าพระครูประกำช้างปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่และคุณพ่อนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ
พ่อผมก็เจอว่านาจูสักไร่
ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะฮะ
ล้อมเลย
เดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คุณแม่จ๋า เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ <coughs>
แน่แน่แน่
พี่ท็อปไปกับพ่อไหม
ไปไหน
ไปกับน้าออย
ไปไหน
ไปขนของ
คนของไปไหน
ไปไม่เอาคันเกี่ยวหญ้าไปนะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะแม่นะคะ
ไม่เอา
ขอให้คุณแม่รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ตลอดปีตลอดไปนะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณแม่ที่เมตตานะคะ ที่เอ็นดูช่องเล็กๆของเรานะคะ ขอบคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่จ๋า <coughs> ขอให้เงินไหลกอง ขอให้ทองไหลมานะคะ คุณแม่จ๋า อร่อย วันนี้ก็จะป้อนเร็วหน่อยค่ะแม่ เพราะว่าพ่อควานจะไปขนของให้น้องชายรอบที่สองนะคะ น่าจะหมดรอบนี้แหละนะคะ แม่จ๋า ก็เลยจัดป้อนผลไม้ให้คุณแม่ให้เสร็จนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณแม่ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ ขอให้เงินไหลกอง ขอให้ทองไหลมานะคะ
เอามาดูก่อน
คุณแม่เดินทางไปทางไหนก็ขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ
โอ้
แม่จ๋า ขอบคุณแม่มากๆนะคะ พี่รอบออกลูก
มัน ใช่ อืม อืมรุ่นกับเพื่อน ไม่
ไปกับพ่อเลยลูกไป
นี่
หนูไปดีกว่าแม่แม่ต้องดูน้องด้วย ไปไม่ได้มีใครดูนะแม่ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ขอบคุณนะคะแม่จ๋าขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ <coughs> นั่งดีต่อกัน ขอบคุณนะคะแม่จ๋า <coughs> น้องๆนั่งลงลูกขอบคุณแม่ที่เมตตานะคะนะคะ น้องนุ่นกินเร็วนะคะแม่ กุ๊กกิ๊กก็จะช้าตามสเต็ปของกุ๊กกิ๊กนะคะ นั่นนะ ขอบคุณนะคะแม่จ๋าขอบคุณแม่มากๆเลยน้องอย่าดูดูดีๆ
ตา
ขอบคุณค่ะก่อน จ้าก่อน จ้า จ้า <coughs> ขอบคุณนะคะแม่จ๋าขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ <coughs> ขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมานะคะแม่จ๋า ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกลเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะแม่จ๋า แม่ขวัญขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะคุณแม่จ๋าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะแม่จ๋าที่เมตตาน้องนะคะกราบขอบพระคุณค่ะแม่จ๋าคุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ